สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาว YouTube ทุกท่าน เจอกันกับอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้มาเปิดหน้างานใหม่ครับ กับการทำถนนลาดยาง กิโล 900 เมตร โอ้ จารย์ตุ้ยขับเจ้าแคท CS11GC ครับ รถบดสั่นสะเทือน แคท CS11GC ทางนู้นก็มีเจ้า 30D2 ฉีกขยายเบะถนนครับ รื้อมาบดใหม่ครับ รื้อบดอัดใหม่ แล้วก็มีรถบดสั่นสะเทือน บดตาม ทางนี้ก็มีรถเกรดแคท 140G ครับ จานดำ ฉีกบดอัดใหม่ครับ เพิ่มความแน่น นี่ครับ รื้อขึ้นมาแล้วก็บดอัดใหม่ 140G จานดำ กับหน้างานใหม่ครับ คัน 140H ของเราก็ยังไม่ได้ลงงานครับ รองัดตอยูคาออกให้หมดก่อน โอ้ จานดำทำไมล้อเบี้ยวๆ อย่างนั้น <laughs> นี่ครับ เจ้า 320D2 ของเราก็ขับโดยจารย์เบนซ์ครับวันนี้ จารย์เบนซ์รับหน้าที่ขับเจ้า 320D2 มาดูจารย์ดำครับ นี่ จารย์ดำก็ไล่ดินลงไป เราทำงานหินคลุกให้ได้กันครับ แล้วเราก็จะลงรีไซเคิลถนนเส้นนี้ รถกัดก็จะตามมาทีหลัง นี่ ดูสไตล์การขับรถของจารย์ดำครับ เจ้าแคท 140G เดี๋ยวผมขออนุญาตไปวัดถนนตรงนู้นก่อนครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับ